สิต้มไก่ สิต้มไก่ใส่ใบมะขาม น้ำฟดได้ที่แล้ว ไก่นี่ก็เป็นไก่แม่ไข่ ไก่แม่ไข่ มันๆ พี่น้อง แซ่บๆ เด้อ
ไข่มันเบิดแล้วพี่น้อง
<laughs> ไข่มันกันน้องตู่เอาไปก่อนแล้ว ตอนเช้านี่ นี่เด้พี่น้อง ไก่สิสุกแล้ว มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พอดีมีญาติมา มาแต่บ้าน บ้านของแม่ใสพุ้นแหละพี่น้อง เบื้องต้นก็พ่อวงว่าสิไปฮับเพิ่นมาโฮงหมอ แต่เพิ่นก็จ้างรถมา มาฮอดแล้วก็มาฮอดนางตู่แล้วอาการเจ็บก็ปรากฏว่าดีขึ้น ก็บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยัง แต่ยังฟังเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ก็แม่น้องตู่ก็มาสิต้มไก่นี่แหละ สู่เพิ่นกินซะก่อน พี่น้องเอ๋ย ต้มไก่ ต้มไก่ นี่แหละคือญาติที่ว่ามาแต่บ้านพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็สุขภาพบ่แข็งแฮง เจ็บๆ ออดๆ แอดๆ มื้อนี้ก็ว่าสิไปโฮงหมอ แต่ว่ามาฮอดเฮือนแล้วก็เบิ่งอาการเจ็บในท้องในไส้เพิ่นก็คือว่าดีว่าซั่นเพิ่นเว้านะ <laughs> แต่มันแปลกแนวใดบ่ฮู้ แนวใดก็ตามเนาะ เบิ่งไปซะก่อนพี่น้อง จักหน่อยพ่อวงเฮ็ดกินแล้ว แล้วพ่อวงสิยอมาสู่เพิ่นกินซะก่อน ต้มไก่ได้ ต้มไก่ได้แซ่บๆ อันนี้พ่อวงกะได้แต่งข้าวให้คนเจ็บคนไข้กินก่อนพี่น้อง แซ่บอยู่บ่ แซ่บ แซ่บ มันมีความพิเศษแนวใดบ่ มาฮอดเฮือนน้องโตแล้ว การเจ็บการปวดในท้องในไส้มันก็คือว่าหายว่าซั่น หายเลยก็ดีเด้ บ่ต้องได้ไปนอนโฮงหมออีก กะมีต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ แจ่วเผ็ดนี่จ้ำเบาๆ เด้อ คันสิจ้ำนะ <laughs> บ่จ้ำก็เอาตอนไก่ ต้มไก่นี่ก่อน กินให้แซ่บๆ เพิ่นเจ็บตั้งแต่วานนี้พุ้นแหละ ว่าสิมาแต่เช้ากะยากนำรถ กะพอดีตอนบ่ายๆ นี่แหละ เพิ่นจึงมีรถมา จ้างรถมา พ่อวงว่าสิไปฮับ แต่ก็เพิ่นมาเอง มาเอง มาฮอดเฮือนน้องตู่แล้วก็อาการก็คือว่าดีขึ้นนะ ก็ย้อนว่าสิมันเจ็บกระเพาะลำไส้นี่แหละพี่น้อง ย้อนว่าการกินข้าวกินน้ำบ่เป็นเวลาแน่ แล้วก็ อาหารก็บ่เพียงพอแน่เนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาดำนา มันผู้เดียวเบิดมื้อเบิดมื้อกับลูกน้อยนี่แหละพี่น้อง ก็จั่งว่าเพิ่นก็ลำบาก บัดนี้เพิ่นก็สิให้เพิ่นมาพักผ่อนอยู่พี้ซะก่อนแหละพี่น้อง จัก 2-3 วัน ให้เพิ่นมีแฮงซะก่อน บ่เจ็บบ่ปวดแล้วจึงค่อยเมือ กินหลายๆ น้องตู่บอกว่ากินหลายๆ เด้อว่าซั่น กินให้หมดโลดตอนไก่อะนะ <laughs> กิน จ้ำเบาๆ แจ่วหมากเผ็ดนะ พอเป็นอาหารพาข้าว อันคู่พาข้าว ตอนไก่ ตอนนี้พ่อวงก็สิไปนั่งเป็นเพื่อนเพิ่นก่อน <coughs> เอ้า อย่าฟ้าวแม่ กินก่อน กินก่อน กินหลายๆ กินหลายๆ ยกให้พิเศษแล้วนะมื้อนี้นะ ยกให้เป็นพิเศษโลด กินโลดปะ เอามานั่งเป็นเพื่อนเลยเด้ ย้านเจ้าอาย <laughs> กิน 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 จะเปื่อยหรือบ่ เฮากะ
เปื่อย เปื่อย เปื่อย
บีเบิ่งว่าคือเปื่อยแล้ว เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ ตักแล้วนะ ยอแล้วนะ ยอกระจายแล้วนะ เอ๊ะ โอ้ย อย่าฟ้าว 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 กินอีก พี่น้องเอ้ย คนเจ็บคนไข้กินบ่ได้หลาย เอาก็กินนะ ยอไปแล้วนะ แต่เก่าเจ้าคือว่ากินข้าวแซ่บมานะ ฮะ
กินนี่แหละ
เดี๋ยวยอไปให้นาง เอา เอาเข้านี่ กิน กิน กิน
กินหลายๆ ลูกจ้ะ
กินหลายๆ ป้า เจ้าก็กินหลายๆ ยอไปกินเลย กินแล้วนะ อ่านแซ่บปานนี้ สุดกับต้มไก่แล้ว ไก่ไม่ไข่สับ ไก่ไม่ไข่สับเลย ต้องใส่ส้มใบมะขาม บ่ได้เอาผักแนวอื่นเหมือนเลย ยกให้เป็นพิเศษ แซ่บอยู่บ่นาง <laughs> บ่ว่าแล้วเพิ่นผู้นั้นนะ กินหยังก็แซ่บเนาะ ตอนดำนาเป็นจั่งใด ช่วยเฒ่าบ่ เฮ็ดจั่งใดเจ้า
เอาน้อง
เอาน้อง เฝ้าน้องอยู่เทิงเถียง ก็ดีแล้ววะ มีผู้รักษาเด็ก เอ้า <laughs> เอาน้ำมาให้แม่เด้อ เน้นใส่จอกใส่น้ำมาให้ เอาแล้วกัน เอาน้ำตัวนั้นมากัน เอา
กินมื้อเช้า
ฮะ?
กินมื้อเช้า
<laughs> ไว้กินมื้อเช้าอีก โอ้ย มื้อเช้าก็เอาอีก ยังอยู่ ยังอยู่ กินแล้วนะตัวนั้นนะ เอ้า ใจกินแล้วนะ
ไก่เป็นโต
ไก่เป็นโตพุ้น ไก่แม่บักใหญ่ สิกินสองคาบสามคาบยังได้กินอยู่ ฮะ?
อยู่ข้างเขาก็เป่าเลยนะ
พุ้น ได้ยินว่าน้องโตว่า อยู่จนข้าวเป่านั่นหมดจึงเมือ
น้ำเมือ โอ้ย อยากจะเชียร์
<laughs> พี่น้องเอ้ย เพิ่นถือข้าวมาเป่าหนึ่ง ข้าวสารเป่าหนึ่ง 50 กิโลพุ้น กินเบิดอันจึงเมือ ไปพาเมือไปสั่ง <laughs> อยู่บ่ได้อีกแล้วเนาะ บ่คืออยู่เฮือนตัวเองเด้ <laughs> บ่ อยู่ก่อน อีกจักสองสามมื้อให้มีแฮงคักแน่แล้วจึงค่อยเมือ เจ้าก็ยังฟังมึงได้นี่ มันบ่ทันว่าดีได้นี่ นี่วางนั้น เอาน้ำตัวนั้น น้ำยาลงคน คันว่าเจ็บตอนใดก็มันไปได้นี่ ยังฟังอยู่ได้ ใจกินแต่ซี้นมันโดนยันยันนะ ยันมันเจ็บ ข้าวอิ่มๆ โรคกระเพาะแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดเวียกหลาย ข้าวน้ำมันกินบ่ถูกเวลา อาหารการกินก็ยากๆ ได้อยู่บ้านนอกบ้านนานะ เพื่อจะได้กินปูกินปลาตามห้วยมันก็ยาก มื้อใดบ่โชคบ่หมานก็บ่ได้ซ้ำแท้ ไปตึกปลาอยู่ในห้วยก็เลยนะ ช่วงนั้นฝนตกหั้นปลาขึ้นบ่ บ่ได้กินเนาะ ลุงหั้นแหละไปตึกอะ
แม่
แม่ แม่ตึกพุ่นตึกนี่ก็ได้ ได้เทื่อละ ได้บ่ข้องหนึ่ง บ่ฮอด บ่ได้เต็มข้อง
สามปี
สองสามปี
ขอบใจหลายๆ แซ่บ
คักแล้วบ่ อิ่มคักแล้วบ่
คักเลย
กินข้าวแล้วก็กินน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนซะก่อน